One, two, three, come on!
Come on, come on.
โอเคครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีก่อนนะครับ ทักทายก่อนเนาะ เห็นหน้าหน่อยๆ นะพี่น้องเนาะ ครับผม มื้อนี้สิพาเข้าครัวคุณยุทธนะครับผม ฉบับพ่อลูกอ่อนนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดลาบหมูครับผม หมูสับนะครับ ซื้อมาจากตลาดเนาะครับเนาะ อันนี้หมูสับนี่เราหลนไว้แล้วนะครับ แต่ก็ฮ้องว่าหลนนะครับ บางเทื่อผมก็ฮ้องว่าลวกเนาะ บางคนก็เรียกว่าหลนเนาะครับเนาะ ภาษาไทยเพิ่นละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการลาบหมูครับผม ฉบับพ่อลูกอ่อนกินแซ่บนะครับ ใส่พริกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใผอยากแซ่บก็ใส่หลายๆ เด้อ กะเอาก่อนครับ พริกกันนี่เผ็ดขนาดนี้เนาะ โอเค โอ้ ผงชูรส มันสีไปซื้อมาเต็มแม็กเลย เฮาอย่าใส่หลายๆ มันสิหัวโปะครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วล่ะ <laughs> จักซ้อนหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ น้ำปลานะครับ ปรุงจักหน่อย อย่าใส่หลายเด้อ เพราะว่าตอนที่เฮาหลนเนี่ย เฮาใส่รสดี ใส่รสดีกับน้ำปลาร้าหยอดใส่จักหน่อยนะครับ เฮาหยอดน้ำปลาร้าใส่ตอนเฮาหลนแล้วจักหน่อยแล้วครับผม มะนาวครับ มะนาว มะนาวใส่ครับ เด้อ พี่น้องป้องปายเด้อ มื้อนี้ ผู้ใดบ่ทันได้มีข้าวกินเด้อ แบกกระติบข้าวมาแล้วเด้อครับเด้อ กินนำพ่อลูกอ่อนเด้อ กินนำน้องยุทธนี่แหละครับ มะนาวจะใส่เยอะๆ หน่อยนะครับ เพราะว่าเขามักส้มครับ มะนาวนี่ปาดไว้เรียบร้อย นั่นก็ขลน ขลน ขลน ขลนนะครับ หรือว่าคนนะครับ มนุษย์นะครับ มนุษย์ให้เข้ากัน เฮ็ดง่ายๆ ครับผม ไอ้ลาบหมูเนี่ย ซื้อหมูสับมาจากตลาดเนี่ยก็เรียบร้อย แป๊บเดียวแค่นั้นครับ ชิมเบิ่งครับ ขาดตกบกพร่องหยัง ลืมใส่หยังบ่เนาะ คงสิแค่นี้แหละครับ ชิมดูครับ อีกส้มอีกนิดนึง เขาใส่รสดีไปมันแซ่บไปแล้วครับ เติมความเผ็ดอีกนิดนึง มันจังแซ่บ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าแล้วลืมหยัง ไอ้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วว่าแล้วมันก็บ่ค่อยหอม นี่ ยังบ่ได้ใส่ข้าวคั่วครับ ตัวนี้ขาดบ่ได้นะครับ ลาบหมู ถ้าขาดข้าวคั่วนี่ โอ้ บ่แซ่บเลย คือข้าวเหนียว หรือข้าวเจ้าก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นข้าวเหนียว ที่ข้าวสารนะครับ ที่เราเอาไปคั่วกัน เขาเรียกว่าข้าวคั่วนะครับ เออ ค่อยหอมแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าท่าเข้าท่า เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเนาะชิมมันกันครับ โอเค ใส่น้ำใส่หอมครับพี่น้อง ระหว่างก็เฮ็ดกินไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่า พอได้แก้คัดครับ เอามากับขลุ่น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  โอเคครับใส่หอมแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับผม ครับผมเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะครับส้มตำนะครับตำหุ่งบ้านเฮานะกับลาบหมูครับผม เบื้องพักครับพี่น้อง โอ้สาระแหน่นะครับเด้อบ่แม่นสาระแหน่โซเด้อในสาระแหน่โซเด้อพี่น้อง มะแตงมะเขือครับผมมะเขือเปราะมะเขือเปราะนะครับกับเฮา อ๋อพี่น้องส้มมีจากรอมเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลาบหมูฝีมือพ่อลูกอ่อนนะครับ อันนี้ตำมะละกอครับตำบักหงบ้านเฮาบางคนก็ฮ้องว่าตำส้มนะพี่น้องมา
เต็มถาด
เต็มถาดนะครับพี่น้องตำถาดนะครับ คำเขาคำมักใหญ่ พ่อลูกอ่อนถึงเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
แขนเมียขึ้นใหญ่เหรอ เต็มหน้าจอ
เอาชิมลาบหมูแล้วเป็นเสียขนาดนี้
อิ่มบ่
มาเด้อกินข้าวกันครับสารเนี่ย กับลาบหมูมันก็เท่านั้นแหละครับของเข้ากัน
แซ่บ ถ้ากินฝีมือผัว่
แซ่บแซ่บแซ บ
ฝีมือผัวก็แซ่บว่ะ อันนี้เอาอีกไหมลูก อิ่มหรือเปล่า
พริกเนาะ ลูกโดดลูกโดด ลาบหมูต้องมีลูกโดดพี่น้อง แต่ตำหุ่งกับเพชรก็แห้งแล้ววะ ต้องมีตำหุ่งนะครับหุ่งเหลืองๆบ้านเฮา โบด
อิ่มหรือเปล่าลูก ก็สิอิ่มแล้วนะท้องก็สิระเบิดนี่นะบ่หาหมอมา
ผัก
คุยตำมะฮุ่ง มาเด้อ
ซ้อนกลับมาวางไว้ซื่อหรอพี่น้องไอ้มือคือเก่าสามบ้านเฮา กินแบบบ้านๆ เกือบปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเบิ่ง ไม่ปลอดถ้าเป็นสารพิษนะครับปลอดสารพิษนะครับ
นอนอยู่ข้างในเลยค่ะ แม่นปะ
เหรอ
อืม
สดคำใหญ่ๆนะหลายโคตรถาดบักใหญ่
กินน้ำไปลูก
ลูกโดดพี่น้อง
น้ำบลูก เอา มีเสียงบอก
มาเด้อกินข้าวนำกันครับ ลาบหมูส้มตำครับผม ฝีมือพ่อลูกอ่อนนะครับ กินคำใหญ่ๆมันยังแซ่บพี่น้อง
อร่อยไหม เอาน้ำอยู่บอก ไปข้างหลังคน
ส้มตำ
อิ่มยัง
แซ่บ
ดูพ่อกินดู <laughs> ยืนเบิ่งพ่อกินไหม
อยากกับพ่อเหรอลูก
อิ่มแล้วท้องจะระเบิดแล้ว
มันกินไม่ได้ลูก ยังเล็กอยู่ กินบะเบิดกะ กินรอบเด็กครับ เด้อ กินข้าวน้ำพ่อลูกอ่อนกับคุณสีเด้อครับอีกสองคน
จับ
คุณสีมันลดหุ่นมา 4-5 เดือนลดลงมา 6-7 โลอ่ะ
เดือนเดียว
พอ ลูกอ่อนทำไอ้ ยูทูบไว้นั่นแหละครับ น้ำหนักขึ้นมา <laughs> คือเก่า
บักหามอิ่ม <laughs> นอนอีละอีเลียเลย น้ำหนักขึ้นมา70คือเก่าอุตส่าห์ลดตั้ง5 โล เอ๊ะคลิปเดือนกว่าเนาะ ขึ้นมา วันคือเก่าอุตส่าห์ใส่สุดงามได้แหละ อุกเด้ นี่จะแนวแซ่บๆแบบ ฝีมือเรา
วันนี้วันที่เท่าไหร่8ป่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเราฉลอง ทำ YouTube 2 เดือนครบ2 เดือน
เหรอ
เพราะคลิปแรกวันที่9
2 เดือน
อยู่ได้เอาคลิปนี้แล้วลง <laughs> ฉลองครบ2 เดือน เอาคลิปนี้ลงพอดีเลยลงมาเลย หลายอย่างพี่น้อง พัก ตัดเกี่ยวฮะโทรศัพท์ใหม่เนี่ยมันคักอีหลีเดียว
เอาหอยแครงมาฉลองบ่วะ
โน่
อยากกินหอยแครงไม่ได้กินโดนแล้ว ได้กินเป็นปีแล้วมั้ง ว่าอิ่มบ่รู้นอนอีลาอีเลียละ กินบักพริกไหมบักเผ็ดบอก
บอกหวาน
ก็ตำมะฮุ่งแดงๆมาทางพี่ดูบัดนี้เปลี่ยน
มาไกลดูพี่น้อง อย่าฟังคุณว่า
เปลี่ยนฝั่ง
โอ้เหงื่อแตกสัตว์เลยพี่น้องฮ้อน
เปลี่ยนฝั่งความแซ่บ คือนั่งรถมาลูก ไม่ว่าเงินท้องบอก นอนอีแล้วอีเดียเลยรู้ก่อย อิ่มจัด บ่มันอ้วนแต่พ่อแต่แม่ลูกก็อ้วนนำ
โอ้เป็นอิ่มๆแล้วมัน กินคำข้าวใหญ่หลายก็อิ่มเร็วเนาะพี่น้อง
แซ่บเนาะ ไม่ได้ย้อนกินได้แซ่บอีหลี
ย้อนกินเป็นมั้งครับ ยังไม่ได้กินอีกบ่
แซ่บอีหลี ไม่ว่าหิวข้าววะ ตำบักหุ่งเฮิม
ต้องมาไปแล้วพี่น้องอิ่ม หลายครับกินสองคนนี่ปานกินเลย เป็น10 คนเหรอ
อ่ำ สดคำใหญ่ๆอากองดู
สุดท้ายครับ
มาใกล้ๆ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วโอ้คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง
เผ็ดแซ่บ กินตอนตื่นอีกต่อ
โอเคครับผมมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะพี่น้องเนาะเพราะตอนนี้เนาะเอาไว้ซ้ำรอบเด็กหมดแล้วครับ ครับผมขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับเด้อขอให้สุขีมันเสมอมันเข้ามาความเจ็บจะได้ความไข่จะมีมันว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้พ่อลูกอ่อนกินแซ่บด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมพ่อลูกอ่อนกินแซ่บครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ